คุณทำอะไรของคุณนะฮะ
ก็นอนไงก่อนท้องจะร้องเพราะหิว
จะนอนเหรอ มานี่
เฮ้ยคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณไปนอนโซฟา
แล้วทำไมฉันต้องไปนอนโซฟาด้วย
ก็นี่มันเตียงของผมผมจะนอนคนเดียว
ฉันก็จะนอนเหมือนกัน
ผมไม่ให้คุณนอน
ฉันจะนอน
ผมไม่ให้คุณนอนผมไม่ให้คุณนอนผมจะ
ฉัน คุณจะไปนอนที่ไหนก็เรื่องของคุณ แต่ฉันจะนอนบนเตียงนี้
เฮ้ย อี โอ้
เที่ยวให้สนุกนะลูกนะ ย่าน่ะติดต่อรีสอร์ทของคุณบวรไว้ให้แล้ว เขาเป็นเพื่อนสนิทกับเฮียตง นี่พอเขารู้ว่าเอกจะไปพักนะอุ้ยดีอกดีใจใหญ่เลย สั่งให้พนักงานน่ะเตรียมห้องไว้ให้อย่างดีเลย แล้วรับรองนะ ย่า request อะไรไปแล้วก็เขาจัดให้อย่างหนำใจแน่นอน
คุณย่าครับ ในเมื่อผมไปฮันนีมูนตามที่คุณย่าต้องการแล้ว คุณย่าอย่าลืมไปตรวจสุขภาพนะครับ
แน่นอนสิจ๊ะ ย่าจะไปทันทีหลังจากที่เอกน่ะส่งรูปของเอกมายืนยันว่าเข้าพักที่นั่นเรียบร้อยแล้วอย่างไม่บิดพลิ้ว ย่าจะไปตรวจสุขภาพทันทีเลยนะ
สัญญานะครับ
สัญญา
ผมไปก่อนนะครับแม่
ไปกันลูก เดินทางปลอดภัย บุญรักษา พระคุ้มครองนะลูกนะ
ครับ
ออนไปก่อนนะคะคุณย่า
จ้า ทำให้เต็มที่นะ ย่าน่ะจะรอฟังข่าวดีนะ หวังว่าการไปฮันนีมูนครั้งนี้จะทำให้เฮียโตได้กลับมาเกิดนะ
ค่ะคุณย่า ออนจะทำตามที่คุณย่าแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ
ดีจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ไปโชคดีนะลูกเดินทางปลอดภัยจ้ะ
ไม่ตรงคนในใจไม่ใช่ยังเคยฝัน เป็นเพียงคนที่ฉัน
หนูมีน อย่าเสียใจไปเลยนะลูก หนูต้องไว้ใจตาเอกเขา เขาไม่มีทางทำผิดต่อหนูหรอกจ้า
มินไม่ได้กลัวเอกนอกใจค่ะคุณแม่ แต่มินไม่ไว้ใจนิราออน มินกลัวว่าเอกจะโดนเผด็จศึก ผู้หญิงคนนั้นยิ่งมารยาร้อยเล่มเกวียนอยู่ด้วยค่ะคุณแม่
ไม่หรอกลูก เอกไม่ใช่คนโง่ที่จะโดนผู้หญิงหลอกง่ายๆ แล้วก่อนไปเอกก็บอกกับแม่ว่าถ้าไปถึงจะเปิดห้องพักอีกห้องหนึ่ง ไม่มีทางที่จะนอนห้องเดียวกับนางนั่นแน่
จริงเหรอคะคุณแม่ ไม่ใช่คุณย่าจะมีแผนอะไรอีกนะคะ
ๆ ไม่หรอกลูก เชื่อแม่ได้ ไม่ลองนะจ๊ะคุณดี
ทำไมกลับมาเร็วนักอะลูก
ก็ผมได้ยินมาว่าผลตรวจสุขภาพคุณย่าออกมาปกติดีทุกอย่าง ผมก็เลยดีใจแล้วก็รีบกลับมาหาคุณย่านี่ไงครับ ขอบคุณคุณย่ามากๆเลยนะครับสำหรับทริปฮันนีมูน ผมสนุกมาก
เอกรู้เรื่องผลตรวจสุขภาพของย่าได้ยังไง
ก็คุณแม่ลืมรายงานผลตรวจไว้บนรถนะสิคะ
เธอเป็นคนโทรบอกเองเหรอเนื้อบุญ
ใช่ค่ะ หนูดีใจที่คุณแม่ยังแข็งแรงดีก็เลยรีบโทรบอกตาเอกนะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าตาเอกจะรีบกลับมาแบบนี้ เอกเข้าบ้านไป แม่ละคิดถึงคิดถึง
ไม่สำเร็จใช่ไหม
ออนขอโทษนะคะคุณย่า ออนพยายามแล้ว แต่คุณเอกไม่ให้ความร่วมมือเลยค่ะ
มันน่าเจ็บใจตัวเองนักย่าน่ะสิไม่น่าลืมผลตรวจไว้บนรถเลย เนื้อบุญก็เลยโทรบอกตาเอกไม่งั้นตาเอกกับหนูออนน่ะก็จะได้อยู่ฮันนีมูนกันต่อแน่ๆเลย หืม ย่าเนี่ยไม่น่ารีบไปตรวจเลย
อย่าพูดอย่างนั้นสิคะคุณย่า ยังไงสุขภาพของคุณย่าก็สำคัญที่สุดนะคะ
ช่างมันเถอะนะหนูออน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่สำคัญ อย่าเพิ่งท้อไปซะก่อนล่ะ นะ เพราะย่าเองก็จะไม่ท้อนะ ยังไง เฮียตงก็จะต้องกลับมาเกิดทันปีมังกร ยังไงก็ต้องทัน
ผมมีอะไรกับผู้หญิงที่หวังจะมีลูกเพื่อปลดหนี้ไม่ลงหรอกนะคุณ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามคุณไม่คิดบ้างเหรอ ว่าถ้าเด็กเกิดมาเขาจะรู้สึกยังไงถ้าเขาไม่ได้เกิดมาจากความรัก แต่เกิดมาจากแม่ ที่ล้างหนี้ด้วยการมีลูก มันน่าสมเพชว่ะ ผมจูบคุณไม่ได้ด้วยความเสน่หา แต่ผมไม่ทำร้ายผู้หญิงด้วยการตบตี
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ